มันติดใจมันติดใจคือมันอยากถือให้กล้องดูแหละจริงๆตอนแรกกูเปิด stream แล้วแต่ว่าเหมือนมันค้างมั้ง
รอเขาถือเสร็จก่อน
อืม
มันชื่ออะไรวะไอ้ก้อนๆน่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะ
รอเขาถามอีกทีหนึ่งรอถามให้เขาอีกทีหนึ่ง
บอลไฟทอน บอลไพทอนนะทุกคนบอลไพทอน
แล้วมันเชื่องคนไงมันก็
เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้คือครั้งแรกอันนี้คือครั้งที่สองที่จะถือเพราะว่าตอนแรกผมก็มาร้านนี้เหมือนกันแล้วเขาก็ให้ถือนะผม ก็นิ่มๆตื่นเต้นดี
ไพทอน
บอลไฟทอนบอลไฟทอน Are you serious right now, bro? เจ้าของ อ๋อคนนู้น ไม่เป็นไรแค่ถามราคาเฉย ได้ความรู้ พี่ขอถือต่อนะหนูนะ
ไว้ใจได้
ไอ้ตัวนี้พูดว่ากินอะไรนะกิน
น่าสนใจเลยไม่จับเลยนะ
นี่ น่ารักนะ
แปลกหน้าแม่ไม่ซื้อนะ เคยเจอไหม เคยเจอมี บางร้านอ่ะสมมติเนี่ยสมมติเรา สมมติมีอยู่ห้ามีสอง
คือกูก็ไม่กล้าใกล้มาก
เดี๋ยว
ไป เอาไปเลย
อ๋อ
ฉีดมือก่อน
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว มา
เอาไปดูวัวดูวัวก็ได้หมดมันน่ารักอยู่เลยไปดูวัว
ดูวัวหน่อยดิดูวัวหน่อยดิ มันลื่นดีเอาจริงนะผมไม่แปลกใจว่าทำไมคนมันถึงชอบงูถ้าดูอย่างเดียวมันจะรู้สึกแปลกๆเว้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้มีความไปสัมผัสมันนะมันจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งแหละ นะผม อันนี้ก็มันเป็นความรู้สึกที่แปลกดีนะครั้งแรกของเรา ของผมดิ นี่วัวผมเอาจริงแล้วผมให้ไปแล้วนะให้นมไปแล้ววัว ตอนนี้มันง่วงนอนแล้วหลับแล้ว เอานี่ อันนี้คือวัวนะ ลูบหัวหน่อยได้ไหม ไม่มีนมแล้วนะ น่ารักจัง อันนี้เป็น หมูฮิปโปนะครับ หมูฮิปโป เดี๋ยวซูมดู เออ หมูฮิปโปน่ารักจริง เดี๋ยวเราไปดูตัวนกน้อยนะนกตัวเล็กๆ แต่ตัวเนี้ยมันจิกนะ เอาตัวนี้มันจิกนะ ฮัลโหลฮัลโหล ห้ามแหย่สัตว์อ๋อ เขาห้ามเอามิ้วยืนแหย่เข้าไปนะแหบ
ทำไมนี่ไง
หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ยหมู ตามจริงมันออกมาตัวหนึ่งนะฮะ อาน้องแก้ว ไอโอเอ้ยแต่มันไม่บินหนีอ่ะแปลกแฮะ อ่ะ อ่ะกัดจริง อ่ะ <laughs> กระโตดี ไม่ใช่เม็ดเมล็ด ไอพวกนี้ก็จะกลัวๆเฮ้ยแต่มันแปลกว่ามันไม่บินหนีแฮะ อะไรนะ ที่บ้านเธอมี หรอบ้านหนูมีหรอ มีกี่ตัว ตัวเดียว
อืม
แล้วบินหนีไหม บินหนี เอ้าแล้วบินหนีแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วสิ เอ้า
เอ้า
<laughs> อ๋อมันบินในบ้านเหรออ๋อโอเค
เออ
<laughs> งงไปหมดเลย หวัดดีหวัดดี เฮ้ยไอ้ครับฉันจะจัดอีก แกถือดิ
อ๋ออยากให้อาหารมันเลยเหรอ
ให้อาหารนี่
บินหนีแต่ยังอยู่ในบ้านอืม กูงงเลยทีนี้ จะหลุด มึงไม่เลือกเหรอ
ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
มึงก็เลือกสิ
มันมีกระถาง อ๋อเลือกให้หน่อยนะเลือกให้หน่อย
อ่า
อะไรก็ได้ครับ วัวนก
อ่า อ่า
อันนี้หมู
อืม
เอาหมู
เอาหมูเออให้หมู
อันนี้นมมันจะแตกต่างกันใช่ไหมฮะนม
มันเหมือนกันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวดูนก
เอานกเอานก
โอ้เอาตังทอนด้วยครับขอบคุณครับ
อืม
เกือบลืมตังทอน
อืม50 บาท50 บาททั้งหมด50 บาท
อ๋อ โอเค ขายเก่งซะด้วย เอ้ย นี่
อืมอ่ะ
อ่า ให้ปักเลยติดปากเลยนะ ตรงปากเลย
มึงเอาถือมือถือไป
อ๋อ นี่ เฮ้ย มันคายเม็ดอะไรไอเน็ตด้วยด้วยนะ
เปลือกเปลือก
อ๋อ น่ารักดี กินดิป่ะ อ๋อ นี่การให้วิธีที่ถูกต้องก็คือ ให้แบบนี้เลย เออ มึงอยากลองให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง
อะไรวะ โอ้
แดกมือซะ
จับไม่ได้เลยเหรอ ก็อุตส่าห์ให้นะ จับหน่อยดิโอ้ จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลย ให้ตั้งหลายเม็ดแล้วนะ
พี่ไม่กลัวพี่แค่ไม่ไว้ใจ
จับหน่อยได้ไหม เออ เอ้ย เอ้า เอ้ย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 ฉันไม่เอา <laughs> อย่ากัดอย่ากัด
ที่ตอนแรกมันจะไปแหย่เต่าด้วยไอ้สัตว์มันจะบอกให้
เราเอาเหล็กผูกกันหลังชายคาแล้วก็
เอ้ย
มันจะไปแหย่เต่าไอ้เหี้ยคิดแล้วกันไอ้สัตว์ถ้าไม่ห้ามแม่งแหย่ไปแล้วอะ
แล้วก็เอาไม้เอาผูกไปกับรั้วแล้วก็เอา
เอ้ยไม่ใช่อาหารนะโว้ย
แล้วมันบอกว่าอะไรถ้าเกิดมันโดนจริงๆก็เดี๋ยวรอฟ้าผ่า
เฮ้ยแต่เล็บมันคมมากนะมันจับฉันอะตะกี้มัน เจ็บเลย
อาหารป้อนน้องด้านนี้ได้นะครับ อุ้มน้องถ่ายรูปได้ครับ20 บาท
จับไม่ได้เลย
จับได้ จับได้ไม่ได้ อาหารป้อนน้องด้านนี้ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ล้มหรอกไม่ล้มหรอก
อาหารก็แล้ว20 บาทเองจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มันใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
อืมอืม
อยู่กับพวกนี้นานเลย กินจนอิ่ม นะ อะไรวะ จับไม่ได้เลยห่วงตัวสุดๆ อันนี้อันนี้ อันนี้ เอาวะนี่
ซื้ออาหารป้อนน้องได้นะคะ ซื้ออาหารป้อนน้องด้านนี้ได้นะ
โอเคปะเดี๋ยว
ไม่หลุดไม่หลุดคือมันสามารถออกมาข้างนอกได้เขาเชื่อมันเชื่องมันเชื่อง
เออ ไม่มันล่ามโดนล่ามอยู่
ป้อนอาหารสัตว์ได้นะ
ไม่ถึง หมู
เฮ้ยแกอีกแล้วนะเว้ย
เอา เอาเอา
เฮ้ยแกอีกแล้วนะ
เอาละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ซื้อสองตัวในรถ
<laughs> แดกใส่กระเป๋าแล้วเนี่ย ล่าสุด
เออสักที เฮ้ยอันนี้หมูหมูหมู หมูอันไหนวะ
อัน ก็ไอเล็กอันเล็กอันเล็กหมู เอาตัวหลุดไหมเอาตัวหลุดไหมตัวดื้อเนี่ยอ่ะ
เออตัวหลุดตัวหลุด
โอ้โหดูมันดูดจุ๊บจุ๊บเลยอ่ะเออแบ่งบ้างโอ้โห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 
อ่า โอ้ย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  เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าอ่ะ เก่งสุด
อืม เอาเดี๋ยวก็หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงเลย
ดูดจุ๊บจุ๊บขนาดนี้โอ้โหดูมัน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ดูดโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ดูให้หมดดูให้หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอาไป เอาของวัวแล้วเอ้ยมันจะไปเอ้ยมือเอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้โห
เอาสักเกลี้ยง
แรงเยอะซะด้วย
เอาวัวต่อวัวต่อ
อันนี้
ดูดู
อืม
ขวด ผมจ่ายไป50ครับ
มัน
50แต่ว่ามันน่าจะ
จะได้สามอย่าง สามอย่าง50
เรียบร้อย เย้หมดแล้ว
เอาไปเอาไปคืนเขา
ไป ทำไมกล้าจับวัวแฮป
ฮะ
ทำไมกล้าจับวัว
ก็
ตัวอื่นไม่กล้าเหรอ
มันนิ่งไงวัวมันจะนิ่ง วัวมันไม่มีความซนมันนิ่ง อันนี้วัวอีกตัวหนึ่ง วัวอีกตัวหนึ่ง
ป้อนอะไรดีจ้าเลือกเลยจ้า
มันติดใจงูนะมันจะจับงูอีกแล้วอะ
อุ้มหนูถ่ายรูปได้
ไป
ไม่เป็นไรจ้า ได้
มาแฮป
ไป
ชาร์จแบตก่อนนะแม่งแบตหมดแบตหมด
ซื้ออาหารป้อนน้องด้านนี้ได้นะคะ